สวัสดีแฟนบอลทุกท่านพบกับการวิเคราะห์ผลสกอร์ฟุตบอลบุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นัดที่ สาม ซึ่งจะลงฟาดแข่งกันในคืนวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามฟอร์มการเล่นล่าสุดของแต่ละทีมมาดูการวิเคราะห์ และทายผลแต่ละแมตช์กันได้เลยครับ คู่ที่ หนึ่ง แอร์เบไลซิกพบกับอูนิโอนเบอร์ลินสำหรับไลซิกมีเกมรุกที่แข็งแกร่ง แต่เบอร์ลินขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหนียวแน่นฟอร์มดีทั้งสองทีมแต่ไลซิกอาจเหนือกว่าเล็กน้อยในแง่เกมบุกทายสกอร์ไลซิกจะเอาชนะอูนิโอนเบอร์ลิน สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง ฮอฟเฟนไฮม์พบกับเบเออร์เลเวอร์คูเซนสำหรับเลเวอร์คูเซนฟอร์มร้อนแรงในช่วงหลังส่วนฮอฟเฟนไฮม์มีเกมรุกที่ไม่แน่นอนฟอร์มการเล่นของเลเวอร์คูเซนค่อนข้างโดดเด่นทายสกอร์ฮอฟเฟนไฮม์จะแพ้เลเวอร์คูเซนหนึ่งประตูต่อ สาม คู่ที่ สาม ไฟรบวกพบกับโบคุมไฟรบวกเล่นได้ดีทั้งใน และนอกบ้านส่วนโบคุมฟอร์ม ยังไม่คงที่ในช่วงนี้ทายสกอร์ว่าไฟรบวกจะชนะโบคุม สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สี่ โวฟบวกพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตมีเกมรุกที่ค่อนข้างดีแต่โวฟบวกก็ไม่ได้อ่อนแอฟอร์มสูสี มีโอกาสจบลงด้วยการแบ่งแต้มทายสกอร์โวฟบวกจะเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ ห้า บอรุสเซียมึนเชนกลัดบัคพบกับสตุตการ์ดมึนเชนกลัดบัคเล่นได้ดีในบ้านแต่สตุตการ์ดเองก็เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่ง ทายสกอร์มึนเชนกลัดบัคจะเสมอสตุตการ์ดสองประตูต่อ สอง คู่ที่ หก โฮลสไตน์คิวพบกับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องแม้คิวจะมีผลงานที่ดีในดิวิชั่นต่ำกว่า แต่การเจอกับบาเยิร์นนั้นยากมากทายสกอร์โฮลสไตน์คิวจะแพ้บาเยิร์นสี่ประตูต่อ ศูนย์ ต่อด้วยวันอาทิตย์อีก สอง คู่ คู่ที่ หนึ่ง เอาบวกพบกับ เอฟ ซี ซังเปาลีฟอร์มของเอาบวกที่บ้านยังไม่ดีนักขณะที่ซังเปาลีดูแข็งแกร่งในช่วงหลังอาจจะเป็นเกมที่คู่ขี้ทายสกอร์เอาบวกจะเสมอกับซังเปาลีหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง ไมซ์ศูนย์ห้าพบกับแวเดอร์เบรเมนเบรเมนเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีนัก ส่วนไมซ์ยังคงฟอร์มได้คงที่คาดว่าเจ้าบ้านจะเก็บชัยได้ ทายสกอร์ไมซ์จะชนะเบรเมนสองประตูต่อ หนึ่ง ก็จบไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์ผลสกอร์การแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาทั้ง แปด คู่ของนัดที่ สาม ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับขอบคุณครับ